วันนี้นะคะเนเน่จัดรถนะคะที่โดนใจวัยรุ่นมัน1คันนะบอกเลยว่าคันนี้นะคะจัดทรงสวยล้อแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะเป็นรถ4ประตูนะจ๊ะเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมได้เลยแต่ถ้าอยากรู้ว่าคันนี้นะคะแต่งอะไรมาให้แล้วบ้างเดี๋ยวไปชมภายในกันนะคะก่อนอื่นเลยแนะนำตัวก่อนจ้ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะวันนี้เนเน่อยู่กับ Isuzu นะคะ D-Max รถปี 2019 เครื่องยนต์ 1.9 นะคะตัวนี้เป็น4ประตูและเดี๋ยวเนเน่จะพาไปชมภายในกันค่ะตามไปดูด้านในกันค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกับที่กับตากล้องนิดนึงเนาะทุกคนจะได้ดูภายในฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวเนเน่อยู่ฝั่งนี้นะคะ วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงเพราะว่าเราบุกกันที่จุดล้างนะคะวันนี้เราบุกกันอยู่ที่จุดล้างนะคะเสียงอาจจะดังนิดนึงเปิดเข้ามาค่ะเจอเบาะผ้าก่อนเลยนะคะเบาะผ้าสีดำๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะใครที่ชื่นชอบนะคะมาจับมาจองให้ไวเดี๋ยวขออนุญาตเข้านิดนึงนะคะเข้านิดนึง นี่ก่อนอื่นเลยค่ะให้ดูที่คอนโซลหน้าก่อนเลยค่ะลูกค้าคันนี้นะคะคอนโซลหน้านะคะร่องรอยการใช้งานหนักเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะมาแบบสวยๆเลยนะคะกับสีดำคันนี้ได้เป็นเกียร์กระปุก6 สปีดเลยนะคะเกียร์กระปุก6 สปีดขับมันกันเลยจ้ะลูกค้าจ๋าคันนี้ บอกแล้วว่าโดนใจวัยรุ่นพวงมาลัยนี่คือปรับเปลี่ยนมาให้เลยปรับเปลี่ยนมาให้เลยใครชอบแบบนี้นะคะจับจองได้เลยตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะจ๊ะ วัดบูธมีมาให้และที่สำคัญไฮไลท์อยู่ตรงนี้รถปี 2019 เรามาดูเลขไมล์เขากันค่ะว่าเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ เลขไมล์แค่ 39,697 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเห็นไหมคะ นี่ช้าๆเลยนะค้างให้ดูเลยนะ 39,697 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะคันนี้ใครที่สนใจนะคะพี่ๆท่านไหนถูกใจหรือว่าน้องๆท่านไหนนะคะที่กำลังชมอยู่แล้วพี่ผมหา4ประตูมานานแล้วพี่ผมหาเลขไมล์น้อยๆแบบนี้ผมหาเครื่องยนต์ 1.9 ที่แต่งทรงโคตรหล่อแบบนี้นะมาจับมาจองได้เลยและเดี๋ยวพี่เนเน่จะพาเดินชมรอบคันตามเนเน่มาเลยนะคะว่าคันนี้นะคะน่าจับน่าจองยังไงบ้างเดี๋ยวก่อนอื่นดูที่สีรถกันก่อนเดี๋ยวไปเจอเนเน่ที่ด้านนอกค่ะ นี่เลยนะคะสีรถนะคะเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลย และถ้าอยากรู้ว่าเขาแต่งทรงมาสวยขนาดไหนให้ดูทรงก่อน วัยรุ่นเนี่ยเขาจะชอบทรงแบบนี้ทรงตรงๆแบบนี้ปกติรถมันจะแบบว่ายกท้ายยกหน้าใช่ไหมแต่นี้คือเป็นเส้นตรงเลยนะคะทรงหล่อๆเลยคันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กค่ะแม็กเวลนะคะใส่มาให้แล้วส่วนยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะวันนี้เสียงอาจจะดังขออภัยนิดนึงนะคะพยายามเร่งเสียงอยู่นะคะทุกคน ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างนะคะและนี่ค่ะกระจก มองข้างนะคะเป็นกระจกแต่งซิ่งนั่นก็คือกระจกของคาร์ฟสแควร์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเน่ๆนะติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยค่ะรอบคันนะนี่ให้ดูความสวยความงามนะคะ และทรงเส้นตรงแบบนี้ วัยรุ่นคนไหนนะคะชื่นชอบทรงแบบนี้รีบทักรีบโทรมาเลยนะคะเบอร์โทรค่ะ 6515436 นะคะ 092-651-5436 และช่องทางการติดต่ออื่นๆนะเนเน่ขึ้นไว้ให้ที่ด้านล่าง เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันค่ะว่าคันนี้ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง นี่เลยเปิดให้ดูเลยค่ะ มาดูกันแบบใกล้ๆค่ะ คันหน้าค่ะ เดิมๆไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะ แผ่นเพจยังอยู่นะคะ ห้องเครื่องอาจจะมีการปรับแต่งมาบ้างนะคะ อย่างเช่นท่อพวกนี้นั่นก็คือเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานั่นเองนะคะ แต่รอยอาร์ครอยมาร์กเดิมยังอยู่นะ ส่วนแบตเตอรี่เนเน่ดูแลให้นะคะ ตัวกรองอากาศตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้รวมถึงของเหลวภายในเครื่องนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลย นี่4ประตู 2019 คันนี้นะคะ ใครอยากได้อยากเป็นเจ้าของนะ รีบโทรเข้ามานะคะ คันนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้น วันนี้เนเน่เปิดโปรจองแค่ 1,000 บาทนะคะ วันรับรถแถมทองไปเลย ส่วนราคานะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ราคายังไม่ได้มาจากพี่ๆบัญชีนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ให้รีบคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวเนเน่จะไปหาราคามาคอมเมนต์ให้เลย วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถมือสองรถบ้านรถสวยๆแบบนี้ให้คิดถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ